สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีความสนุกสุขภาพดีมีสาระ แม้ว่าปัจจุบันนี้เทคโนโลยีทางการแพทย์จะมีบทบาทและมีส่วนสำคัญในการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาแพทย์มากยิ่งขึ้น ให้มีความรู้ความเข้าใจและเรียนได้รวดเร็ว แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การที่เหล่าแพทย์เหล่านี้ได้มีการลงมือปฏิบัติ จะทำให้เขานั้นมีทักษะและมีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ และในวันนี้ในช่วงคุยกับหมอนะครับ เราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์นภกรแสงฉาย อาจารย์จากภาควิชากายวิภาคศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ที่จะมาพูดคุยให้ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของอาจารย์ใหญ่ ว่าอาจารย์ใหญ่นั้นคือใคร มีความสำคัญอย่างไร และมีบทบาทอย่างไรต่อการเรียนการสอนของระบบการศึกษาของแพทย์ เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปพูดคุยและหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับอาจารย์คร
สวัสดีคัรับ
บ เป็นเกียรติมาเหมือนเดิมนะครับอาจารย์วันนี้ได้คุยกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้เราจะคุยเพิ่มเติมแล้วก็เจาะจงมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของอาจารย์ใหญ่
ครับ ครับ
อยากจะถามอาจารย์ครับว่าอาจารย์แล้วก็อาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่นี่คืออะไรครับ และเป็นใครครับ
มีคนสงสัยเยอะนะครับว่าอาจารย์ใหญ่คือใครแล้วทำไมต้องใช้คำนี้ด้วยนะครับจริงๆที่มาที่ไปก็คือเรามาจากการที่ การเรียนแพทย์หรือว่าการศึกษาแพทยศาสตร์เนี่ยจำเป็นต้องศึกษาร่างกายมนุษย์ครับเพราะฉะนั้นการศึกษาร่างกายมนุษย์ที่ดีที่สุดก็ต้องศึกษาจากมนุษย์จริงๆนะครับนี่คือเหตุผลที่ผู้บริจาคร่างกายหลังจากเปลี่ยนจากผู้บริจาคร่างกายเป็น ผู้เสียชีวิตไปแล้วนะครับและผ่านกระบวนการเราก็จะเรียกว่าอาจารย์ใหญ่เป็นการให้เกียรติครับเพราะว่าคำคำนี้เป็นคำที่ถือว่ามีคุณค่าแล้วก็ให้เกียรติสูงสุดนะครับเพราะว่านักศึกษาแพทย์รวมถึงนักศึกษา วิทยาศาสตร์สุขภาพทั้งหมดนะครับจะเรียกอาจารย์ที่ศึกษากายวิภาคศาสตร์ในแต่ละช่วงเวลาของเขาเนี่ยเรียกว่าอาจารย์ใหญ่ครับ
อืมครับ ก็คือถือว่าจากหนึ่งคน อุทิศตน เป็นอาจารย์ให้กับทีมคุณหมอ
ถูกครับ
นะครับ ก็เลยได้เป็นได้รับเกียรติเป็นอาจารย์ใหญ่
ครับ
และอยากจะถามว่าอาจารย์ช่วยเล่าที่มาได้ไหมครับว่าที่มาที่ไปหรือว่าประวัติโดยสังเขปของอาจารย์ใหญ่เป็นอย่างไรบ้าง
ครับก็ขออนุญาตเล่าสั้นๆนะครับอาจารย์เพราะว่าถ้าจะเล่ารื้อฟื้นประวัติศาสตร์คงยาวนานมากนะครับ
ครับ
<laughs> ก็ในศิริราชนะครับเราเริ่มต้นจากการศึกษาร่างกายมนุษย์หลังจากเสียชีวิตเลยครับเริ่มต้นเมืองไทยเป็นเมืองร้อนครับเราก็จะเอาร่างผู้เสียชีวิตวางบนน้ำแข็งอย่าตกใจนะครับแต่นั่นคือผ่านมานานมากแล้วนะครับหลังจากนั้นก็มีกระบวนการเตรียมร่างเกิดขึ้นครั้งแรกนะครับเราใช้วิทยาการจากทางประเทศทางตะวันตกนะครับเตรียมโดยใช้ฉีดน้ำยาที่เรารู้จักกันโดยทั่วไปน้ำยาก็คือฟอร์มาลีนนั่นเองนะครับฉีดเข้าไปร่างอาจารย์ใหญ่เพื่อคงสภาพไม่ให้ร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยเน่าเสียหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการปรับ ผลิตอาจารย์ใหญ่เพิ่มขึ้นตามจุดประสงค์และวัตถุประสงค์ข้อดีข้อเสียต่อมาอีกหลายประเภทครับนี่คือที่มาที่ไปตลอดเวลาเจ็ดสิบกว่าปีครับที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเริ่มต้นจากการใช้ศพนะครับจนกระทั่งมาเป็นอาจารย์ใหญ่ที่ศึกษาเช่นเดียวกันครับเราก็เริ่มต้นจากจุดเล็กๆครับเริ่มต้นจากการสอนคุณหมอก่อนหลังจากนั้นอาจารย์ใหญ่ทุกประเภทเนี่ยก็ขยายกลายเป็นนักศึกษาแพทย์รวมถึงนักศึกษาวิทยาศาสตร์สุขภาพในหลายๆหลักสูตรของศิริราชด้วยครับ
อืมอ๋อไม่ได้จำกัดแค่เฉพาะกลุ่มนักเรียนหมอเท่านั้นแต่เป็น
นักวิทยาศาสตร์สุขภาพครับ
วิทยาศาสตร์สุขภาพด้วยก็คือสามารถได้เรียนบนร่างอาจารย์ใหญ่ด้วยใช่ไหมครับโอเคแล้วอย่างนี้ร่างอาจารย์ใหญ่ครับมันมีการแบ่งประเภทไหมครับอาจารย์และมันแบ่งได้กี่ประเภทครับ
ครับ ใช่ครับอาจารย์ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าคงจะมีประเภทเดียวถูกไหมครับ
ใช่ครับตอนแรกก็คิดว่ามีประเภทเดียวเหมือนกัน
จริงๆแล้วนะครับอาจารย์ใหญ่ที่ทางภาควิชากายวิภาคศาสตร์ ผลิตให้ทางศิริราชแล้วก็ทาง หลักสูตรอื่นๆเนี่ยเรามีห้าประเภทครับประเภทที่หนึ่งเหมือนที่เรารู้จักกันทั่วไปนะครับก็คืออาจารย์ใหญ่แบบแข็งที่เรารู้จักกันทั่วไปก็คือเราใช้ฟอร์มาลีนนะครับในการที่จะรักษาร่างซึ่งอาจารย์ใหญ่ประเภทนี้เนี่ยจะใช้กับ นักศึกษาแพทย์ในการเรียนมหากายวิภาคศาสตร์เป็นหลักนะครับในช่วงชั้นปีที่สองรวมถึงนักศึกษาวิทยาศาสตร์สุขภาพทั่วไปด้วยนะครับหลังจากนั้นเราก็มีการผลิตอาจารย์ใหญ่ประเภทที่สองตามมาเพราะว่าการเรียนกายวิภาคของมนุษย์เราไม่ได้เรียนเฉพาะเนื้อหนังมังสาเส้นประสาทอย่างเดียวเราเรียนกระดูกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ใหญ่ประเภทที่สองเราเรียกว่าอาจารย์ใหญ่โครงกระดูกครับ ประเภทที่สามเนื่องจากว่าปัจจุบันรวมถึงอาจารย์ด้วยต้องฝึกหัตถการหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าเราคงไม่อยากให้คุณหมอที่ไม่เคยฝึกหัตถการเลยนะครับเราก็มีการผลิตต่อมาประเภทที่สามประเภทที่สี่ต่อมาประเภทที่สามเกิดก่อนครับเมื่อประมาณสักยี่สิบปีที่แล้วเราเรียกว่าอาจารย์ใหญ่แบบแช่แข็งนะครับซึ่งหลังจากเสียชีวิตแล้วจะต้องผ่านกระบวนการตรวจเลือดนะครับ ทำให้ต้องหลังจากนั้นเนี่ยผลเลือดต้องเป็นลบทั้งหมดนะครับอาจจะสงสัยว่าตรวจอะไรบ้างถูกไหมครับอาจารย์เราตรวจสี่อย่างครับอย่างแรกคือตรวจ เอช ไอ วี นะครับอย่างที่สองคือไวรัสตับอักเสบ บี สามคือไวรัสตับอักเสบ ซี และสุดท้ายนะครับก็คือตรวจเรื่องของซิฟิลิสผลเลือดทั้งสี่ประเภทต้องเป็นลบทั้งหมดนะครับถึงจะผ่านกระบวนการการเป็นอาจารย์ใหญ่ได้เมื่อกี้ผมฝากไว้คือประเภทที่สามเราเรียกว่าอาจารย์ใหญ่แบบแช่แข็งเมื่อเสียชีวิตแล้วผลเลือดผ่านนะครับอาจารย์เราก็จะดำเนินการแช่ที่ตู้เย็นลบยี่สิบองศาเลยครับ หลังจากนั้นถ้าจะใช้ฝึกหัตถการก็จะเอามาละลายนะครับประเภทที่สี่นะครับก็คือ เราเรียกว่าศพนุ่มนะครับกระบวนการผลิตจะคล้ายๆในส่วนของประเภทที่หนึ่งนะครับมีส่วนของฟอร์มาลีนอยู่บ้างแต่ว่าลดจำนวนฟอร์มาลีนลงนะครับข้อดีของประเภทที่สามและประเภทที่สี่คือเหมือนร่างกายมนุษย์เลยครับอาจารย์สามารถฝึกผ่าตัดได้นะครับแล้วก็ดูการเคลื่อนไหวของข้อต่อนะครับสามารถศึกษาผ่านการส่องกล้อง ฝึกหัตถการเบื้องต้นหรือว่าหัตถการชั้นสูงได้ครับเมื่อกี้ผมไปสี่แล้วนะครับประเภทที่ห้านะครับเราเรียกว่าอาจารย์ใหญ่โครงกระดูกจากเด็กครับเนื่องจากว่าปัจจุบันการศึกษาร่างกายมนุษย์เราไม่ได้จำกัดเฉพาะผู้ใหญ่ต่อไปนะครับปัจจุบันภาควิชาก็ผลิตอาจารย์ใหญ่ประเภทที่ห้าในช่วงห้าปีที่ผ่านมาแล้วนะครับเราเรียกว่าอาจารย์ใหญ่โครงกระดูกแบบเด็กแต่ณปัจจุบันนะครับประเภทที่หนึ่งถึงสี่ใช้การศึกษาวิจัยแล้วก็การฝึกหัตถการแต่ว่าประเภทที่ห้าคืออาจารย์ใหญ่แบบเด็กเนี่ยเราใช้เฉพาะการวิจัยเท่านั้นนะครับ
อืมครับก็คือแต่ละประเภทก็คือแล้วแต่วัตถุประสงค์
ครับ
นะครับเนาะแล้วอย่างนี้แต่ละประเภทนี่มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรไหมครับอาจารย์
อาจารย์สงสัยเหมือนกับหลายๆท่านเลยครับประเภทที่หนึ่ง ที่ผมพูดถึงคือฟอร์มาลีนแล้วทำไมต้องมีการคิดประเภทที่สอง สาม สี่ตามมาประเภทที่หนึ่งเนี่ยรู้จักมานานมากแล้วนะครับเราเรียกว่าอาจารย์ใหญ่แบบแข็งหรือว่าฟอร์มาลีนนั่นเองเหมือนตามชื่ออะไรครับไม่สามารถศึกษาการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อได้ข้อต่อต่างๆได้ถ้าจะต้องลงไปถึงโครงสร้างลึกๆก็ต้องตัดนะครับเพื่อจะศึกษาลงไปลึกขึ้นเรื่อยๆนะครับรวมถึงฟอร์มาลีนหลายท่านแสบตาครับอาจารย์อาจจะเคยเวลาเรียนแพทย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแสบตาด้วยมีกลิ่นด้วยฉุนจมูกครับ
ใช่ครับ กลิ่น แล้วก็อาการแสบตาหรืออาการแพ้เนี่ยคือข้อด้อยของประเภทที่หนึ่งรวมถึงการที่ร่างแข็งมากๆนะครับประเภทที่สองคืออาจารย์แบบโครงกระดูกนะครับก็ข้อดีข้อเสียคือสามารถเก็บไว้ได้ตลอดไปครับอาจารย์เราสามารถเอาไว้ศึกษาโครงกระดูกกระดูกทุกชิ้นรวมถึงเอามาวิจัยเรื่องของนิติมนุษยวิทยาได้นะครับประเภทที่สามประเภทที่สี่เนี่ยถูกผลิตขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์แก้ปัญหาประเภทที่หนึ่งนั่นเองครับอาจารย์ทั้งศพ ในส่วนของแช่แข็งแล้วก็อาจารย์ใหญ่แบบศพนุ่มนะครับสองประเภทนี้เนี่ยณปัจจุบันนะครับถ้าประเภทของศพแช่แข็งเราใช้เฉพาะการศึกษาบนหัตถการขั้นสูงของแพทย์ประจำบ้านหรือแพทย์ประจำบ้านต่อยอดหรืออาจารย์แพทย์ที่ต้องการจะคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆการศึกษาใหม่ๆหรือว่าการผ่าตัดใหม่ๆครับศพในประเภทที่สี่คือแบบศพนุ่มนะครับศพนุ่มกับศพแช่แข็งฟังแล้วแปลกๆถูกไหมครับ ศพนุ่มเนี่ยหลังจากมาละลายแล้วเหมือนที่ผมบอกมีเวลาการใช้สั้นครับเราสามารถมาละลายได้แค่ประมาณสองแล้วก็ใช้ได้แค่ประมาณสองครั้งเนื่องจากเมืองไทยเป็นเมืองร้อนแล้วไม่มีการฉีดน้ำยารักษาสภาพศพเข้าไปเลยนี่คือเหตุผลว่า อาจารย์ใหญ่แบบแช่แข็งจะมีการเสื่อมสภาพเร็วมากแต่ว่ามีลักษณะคล้ายร่างกายมนุษย์มากที่สุดนะครับ ข้อแตกต่างของ ร่างอาจารย์ใหญ่แบบศพนุ่มก็คือเราฉีดน้ำยาเข้าไปบางส่วนความนุ่มความเคลื่อนไหวของข้อต่อยังใกล้เคียงกับส่วนของประเภทที่สามที่เรียกว่าแบบศพแช่แข็งแต่ข้อจำกัดก็มีครับแบบศพ ในที่เราเรียกว่าแบบศพนุ่มเนี่ยความเสื่อมของไขมัน จะเสื่อมไปเร็วมาก กล้ามเนื้อบางส่วนจะมีการเปลี่ยนสีนะครับ โดยเฉพาะการฝึกหัตถการหลาย ๆ อย่างที่ต้องใช้ชั้นไขมันครับอาจารย์ เช่น การฝึกหัตถการของแพทย์ผิวหนังนะครับ การผ่าตัดช่องท้อง การผ่าตัดทางสูตินารีเวชศาสตร์นะครับ ก็จะมีข้อบ่งชี้ไม่เหมือนกันครับ อันนี้ก็คือข้อดีและข้อเสียต่างกัน ประเภทที่ ห้า ที่ผมได้กล่าวถึงก็คือในส่วนของโครงกระดูกแบบเด็กนะครับ ในปัจจุบันเรามีน้อยครับอาจารย์ เพราะว่ายังมีขั้นตอนที่จะเข้าสู่กระบวนการค่อนข้างยาก แล้วก็เมืองไทยเป็นเมืองพุทธครับ เรายังมีจำนวนอาจารย์ใหญ่ที่ผลิตจากร่างของเด็กที่เก็บเฉพาะกระดูกเนี่ยน้อยมากๆครับอาจารย์
อืมก็คือมีความหลากหลายข้อดีข้อเสียขึ้นกับวัตถุประสงค์อย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไปนะครับแล้วในการศึกษาแต่ละร่างอาจารย์ใหญ่นะครับใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ครับอาจารย์
ครับ ครับ ทางบ้านน่าจะสงสัยแล้วครับโอ้โหมีเวลาต้องเยอะใช่ไหมครับแล้วก็มีประเภทต้องห้าประเภทแล้วขั้นตอนจะเป็นยังไงมีโอกาสส่งคืนกลับไปที่ญาติหรือเปล่านะครับ
ใช่ครับ
ณปัจจุบันนะครับเรา จะให้ทางญาติผู้เสียชีวิตนะครับเก็บเฉพาะแค่ผมกับเล็บในวันที่เสียชีวิตเลยนะครับอาจารย์ใหญ่ประเภทที่หนึ่งเหมือนที่ผมนำเรียนคืออาจารย์ใหญ่แบบที่เราเรียกว่าอาจารย์ใหญ่แบบแข็งหรือฟอร์มาลีนนั่นเองเวลาการใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีเท่านั้นเองครับอาจารย์ก็จะใช้ในการเรียนมหากายวิภาคศาสตร์ตลอดหลักสูตรประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการพระราชทานเพลิงศพนะครับซึ่งจัดขึ้นโดยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ประเภทที่สองคือโครงกระดูกนะครับเราจะเก็บไว้ตลอดไปนะครับอยู่ที่ คอลเลกชันของกระดูกในภาควิชานะครับประเภทที่สามและสี่คือประเภทที่เราเรียกว่าศพแช่แข็งและศพนุ่มนะครับเวลาการใช้จะใช้อยู่ที่หนึ่งปีครับแล้วก็มีการพระราชทานเพลิงศพแยกออกมาเลยนะครับส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาหรือเดือนมกราคมของทุกๆปีนะครับซึ่งจะแตกต่างจากประเภทที่หนึ่งซึ่งจะจัดพิธีโดยนักศึกษาแพทย์เป็นเจ้าภาพในช่วงประมาณเดือนเมษาหรือพฤษภานะครับ ประเภทที่ห้าคือโครงกระดูกของอาจารย์ใหญ่แบบเด็กจะเก็บไว้เหมือนกับอาจารย์ใหญ่แบบผู้ใหญ่เลยครับเก็บไว้ตลอดไปนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละประเภทมีช่วงเวลาการใช้ไม่เหมือนกันจุดประสงค์ไม่เหมือนกันระยะเวลาไม่เหมือนกันครับอาจารย์
อ๋อ ก็คือไม่เหมือนกันเลยนะครับ
ครับ
โอเคได้ เชื่อได้ว่าท่านผู้ชมทางบ้านที่วันนี้ได้ฟังเราคุยกันนะครับ ก็คงทำให้มีความรู้และมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการเป็นอาจารย์ใหญ่มากยิ่งขึ้น ว่าอาจารย์ใหญ่เนี่ยมีหลากหลายมีหลายประเภทนะครับนะแต่อย่างไรก็ตามอาจารย์ใหญ่ทุกๆท่าน ถือว่าเป็นผู้ที่มีพระคุณได้บริจาคร่างกายอุทิศตนหลังจากเสียชีวิตไปแล้ว กลายเป็นคุณครูให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ได้ทำการเรียนรู้ฝึกทักษะทำวิจัย และได้นำองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยกลับไปพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ทางการแพทย์ เพื่อกลับไปดูแลคนไข้ได้อีกนับไม่ถ้วนเลยครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์นภกรแสงฉาย อาจารย์จากภาควิชากายวิภาคศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยครับ
ขอบคุณครับ
และเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกับช่วงนานาสาระน่ารู้รอท่านผู้ชมอยู่ครับ กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับกับช่วงตอบคำถามจากทางบ้านที่ผมและทีมงานจะนำคำถามที่ท่านผู้ชมได้ส่งเข้ามาผ่านช่องทางศิริราชออนไลน์มาให้คำตอบกันครับเรามาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันเลยครับ
อายุ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ สายตาสั้นประมาณ หนึ่งพัน และเอียงทั้งสองข้าง ตรวจพบต้อกระจกที่ตาทั้งสองข้าง รวมถึงพังผืดในตา คุณหมอแนะนำว่าให้ผ่าต้อก่อนและใส่เลนส์โมโน จะเหลือค่าความสั้นที่ สามร้อย เพราะติดปัญหาพังผืด หลังผ่าต้อแล้วจากนั้นจะผ่าพังผืดให้ค่ะ อยากทราบว่าต้องผ่าตัดต้อแล้วพังผืดต่อเท่านั้นหรอคะ ค่าสายตาก็ต้องเหลือไว้ สามร้อย และใส่ได้แค่เลนส์โมโน ไม่สามารถใส่มัลติได้หรอคะ
การผ่าตัดพังผืดที่จอตาสามารถทำได้เมื่อผู้ป่วยมีการมองเห็นที่ลดลง ร่วมกับเห็นภาพบิดเบี้ยว ไม่ใช่โรคเร่งด่วน และจากระยะสองเป็นระยะสามในแต่ละคนใช้เวลาไม่เท่ากัน จึงไม่สามารถตอบระยะเวลาที่ควรผ่าตัดของแต่ละคนได้ ขึ้นกับการคุยกันของผู้ป่วยและแพทย์ การทิ้งพังผืดไว้นานเกินไป อาจมีผลทำให้จอตาถูกดึงรั้งเป็นเวลานาน และผลลัพธ์การผ่าตัดไม่ดีเท่าที่ควรแต่ในขณะเดียวกัน การผ่าตัดก็มีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อน แม้จะโอกาสน้อยมาก แต่ผู้ป่วยควรได้รับคำแนะนำก่อนการตัดสินใจผ่าตัดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจักษุวิทยาค่ะ
หูทั้งสองข้างเจ็บ คันบางครั้ง เหมือนมีน้ำภายใน บางครั้งมีเสียงเหมือนลม และได้ยินเสียงวีวีตลอดเวลา ใช้กล้องส่องดูภายใน เห็นด้านในสุดมีรูที่หูข้างขวา และหูภายในมีสีแดงช้ำทั้งสองข้าง ใช่แก้วหูทะลุไหมครับ
อาการดังกล่าวเกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น โรคของหูชั้นนอก หูชั้นกลาง ควรมาพบแพทย์หูคอจมูก เพื่อหาสาเหตุและรักษาตามสาเหตุค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาโสต นาสิก ลาลิงส์วิทยาค่ะ
ปีที่แล้วผมไปหาหมอ หมอบอกเป็นหูดที่เท้าสองจุด มีการจี้ไฟฟ้าหนึ่งครั้ง และจี้เย็นหนึ่งครั้ง ห่างกันประมาณสองเดือน ตอนนี้ครบหนึ่งปีแล้ว ไม่แน่ใจว่ารอยแผลหายดีแล้วหรือยัง หมอไม่ได้นัดดูแล้ว จำเป็นต้องไปหาหมออีกไหมครับ เวลาเดินเยอะมีเจ็บบางครั้ง
ตอบได้ยากค่ะ ว่ายังมีหูดเหลืออยู่หรือไม่ แนะนำให้มาตรวจอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลค่ะ แพทย์ผิวหนังจะมีแว่นขยายที่สามารถส่องดูได้ว่ายังเหลือหูดหรือไม่ค่ะ บางทีตาเปล่าก็ดูได้ยากค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาตจวิทยาค่ะ
พอดีเป็นหวัดค่ะ เลยทานยาปฏิชีวนะ ซึ่งประกอบด้วย อะม็อกซิซิลิน แปดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิกรัม และคาวูลานิกเอซิด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัม แล้วเกิดอาการท้องเสียมาได้ประมาณ สอง วันแล้วค่ะ ตอนแรกไม่ได้เอะใจอะไร แต่ตอนนี้มีอาการคลื่นไส้ร่วมด้วย ในแผงมี สิบ เม็ดค่ะ ซึ่งตอนนี้ทานมาได้ แปด เม็ดแล้ว ควรจะหยุดยาไปเลยไหมคะ
อาการท้องเสียคลื่นไส้เป็นอาการข้างเคียงจากการใช้ยาปฏิชีวนะที่ประกอบด้วยอะม็อกซิซิลินและคลาวูลานิกเอซิดได้โดยไม่จัดเป็นอาการแพ้ยา ดังนั้นสามารถรับประทานยาต่อเนื่องได้จนครบจำนวนที่แพทย์สั่งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากฝ่ายเภสัชกรรมโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
เพศหญิงอายุ ยี่สิบแปด ปี ว่างงาน เลี้ยงลูกสองคนอยู่บ้าน ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าไหม เวลาคิดอะไรมากๆ หรือมีเรื่องมาก็เครียด บางทีก็คิดว่าอยากนอน ไม่ต้องตื่น ถึงขั้นคิดอยากจะตายไปให้พ้นๆ หรืออาจจะเป็นโรคสองขั้วอารมณ์ไหมคะ บางทีถ้าหงุดหงิด หรือมีอะไรมาขัดใจก็จะโกรธมากๆ โมโหมากๆ แต่ถ้าอารมณ์ดีก็จะยิ้มร่าเริงทุกๆเรื่อง บางทีก็นั่งคุยคนเดียวบ่นอยู่คนเดียว
อาการที่แจ้งมามีโอกาสที่จะเป็นโรคซึมเศร้าหรือโรคอารมณ์สองขั้วก็ได้ค่ะ ในกรณีของโรคซึมเศร้านั้นจะมีอาการเด่นคือ การมีอารมณ์เศร้าหรือเบื่อ ไม่สนุกกับการทำสิ่งที่เคยชอบอย่างต่อเนื่อง ร่วมกับอาการอื่นๆ เช่น มีความคิดอยากตาย นอนไม่หลับ เบื่ออาหาร สมาธิไม่ดี อ่อนเพลียง่าย คิดโทษตัวเองบ่อยๆ และหากมีอารมณ์เศร้าในลักษณะข้างต้น สลับกับบางช่วงที่มีอารมณ์ดีมากเกินไป หรือหงุดหงิดง่ายผิดปกติ เรี่ยวแรงมากขึ้น นอนน้อยลง พูดเก่งขึ้น ก็อาจเสี่ยงเป็นโรคอารมณ์สองขั้วค่ะ ในกรณีที่มีอาการลักษณะนี้แนะนำให้พบจิตแพทย์เพื่อประเมินอาการเพิ่มเติมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ค่ะ
ก็ครบไปแล้วนะครับสำหรับคำถามที่ท่านผู้ชมได้ส่งเข้ามากันในวันนี้ และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดมีคำถามที่อยากจะสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสุขภาพ ก็สามารถส่งมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ศิริราชออนไลน์ ดอท เน็ต ผมและทีมงานจะนำคำถามที่ท่านผู้ชมได้ส่งเข้ามานั้น ไปหาคำตอบจากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาจากโรงพยาบาลศิริราชมาให้คำตอบกันครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระ ทั้งนี้ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังของเราได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ